7 ชาเลนจ์โง่ๆสุดอันตรายที่ไม่เข้าใจว่าจะทำไปเพื่ออะไร ไปดูกัน Gallon Smashing Challenge challenge เกี่ยวกับการแกล้งล้มลงพื้นไปพร้อมกับลังนม และแสร้งทำเป็นบาดเจ็บ แล้วดูว่าจะมีคนมาช่วยเราหรือเปล่า โดย challenge นี้โดนวิจารณ์อย่างหนักว่าเป็นการสร้างความวุ่นวาย และเพิ่มงานให้กับพนักงานทำความสะอาด ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเพื่อแลกกับความสนุกของกลุ่มคนที่ชอบเล่นตลกโง่ๆก็เท่านั้นเอง Full Face Wax Challenge challenge เกี่ยวกับการนำแว็กที่อุ่นด้วยความร้อนมาเทบนใบหน้า แล้วปล่อยให้แว็กแข็งตัว จากนั้นก็ดึงออกจากผิวหนัง เพื่อความเจ็บปวดและสะใจก็เท่านั้นเอง โดย challenge มีดราม่าจากการที่มีคนหายใจไม่ออก เพราะแว็กไปอุดตันในระบบหายใจ ซึ่งดูๆแล้วอาจไม่คุ้มกับความสนุกที่ต้องแลกมันเลย Cinnamon Challenge challenge เกี่ยวกับการอมอบเชยไว้ในปากให้ได้1 นาที โดยห้ามดื่มน้ำตามเข้าไปเป็นอันขาด ซึ่งผลที่ตามมาอาจร้ายแรงกว่าที่คิด เพราะอบเชยจะไปดูดความชื้นในลำคอของคุณทำให้สำลักหรืออาจอาเจียนออกมา และถ้าหากมันเข้าไปในระบบหายใจ ก็อาจทำให้ปอดอักเสบได้เลยทีเดียว Kiki Challenge challenge ที่คนจะกระโดดลงจากรถมาเต้นเพลง In My Feeling ของ Drake และพยายามกลับเข้ารถให้ทัน ซึ่งก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่อย่าลืมว่าการที่คุณไป challenge บนถนน นอกจากจะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแล้ว บางครั้งก็อาจจะเดือดร้อนตัวคุณเองได้ด้วย Ice and Salt Challenge challenge เกี่ยวกับการนำเกลือมาทาบนผิวหนัง และเอาน้ำแข็งมาวางบนเกลือ จากนั้นก็ปล่อยให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยน้ำแข็งเมื่อรวมกับเกลือแล้ว จะทำให้เกิดความเย็นถึง-18 องศาเซลเซียส ซึ่งจะทำให้ผิวของคุณรู้สึกเหมือนถูกไฟเผา โดยความอันตรายของ challenge นี้ก็คือ ผิวของคุณจะมีอาการบวม ถ้าแย่หน่อยก็อาจเกิดแผลเป็นได้เลยทีเดียว Pee Your Pants Challenge หรือการฉี่บนกางเกงยีน ที่ถูกริเริ่มโดยนายเลียมวีเยอร์ ซึ่งเขากล่าวว่าเขาก็แค่อยาก challenge อะไรที่มันงี่เง่าและไร้สาระดู แต่มันดันกลายเป็นไวรัลที่หลายคนทำตามอย่างจริงจังซะอย่างนั้น ซึ่งดราม่ามันก็อยู่ตรงที่มีคนดันไปทำในที่สาธารณะ ซึ่งนอกจากจะไม่ตลกแล้วยังผิดกฎหมายอีกด้วย Ghost Pepper Challenge นี่คือ challenge การกินพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก ซึ่งพริกที่มีความเผ็ดระดับเนี้ย หากกินนิดๆหน่อยๆก็คงไม่เป็นไรมาก แต่ปัญหามันอยู่ที่บางคนอาจกินมากเกินไป จนทำให้เกิดอาการแสบร้อนในปากและคออย่างรุนแรง เกิดการอาเจียน และถึงขั้นมีปัญหาในระบบกระเพาะอาหารเลยก็ได้ ฉะนั้นอย่าหาทำเชียว เตือนแล้วนะ ถ้าคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วคราวหน้าจะเป็นอะไร รอชมกันนะครับ